ไอ้แต่คนจีตัวเก่งป่ะ
ผมก็พอตัวได้อยุสำหรับตัวคนเอาไปดีครับผู้จัดการ
เอาไปครับตัวผมลงสางดู
ฮะ
ตัวผมลงสางดู
ห่วยตัวคนลงสางว่าเป็นตัวคนขึ้นจากสางได้อยู่
แม่นบ่
เออลงไปมึงได้มาเสีย
ลงไปเบิ่ง
เออลงไป งานเข้าแขนกู
อ้าว
เฮ้
ลงมาแล้วบัดนี้
เออเฮ้
ตัวขึ้นที่บัดนี้
ฮะ
ตัวขึ้นที่บัด
หัวมึงอย่าขึ้นกับยาหัวมึงแล้วมันตัวกูเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอ้
เลิกอยู่เลิกอยู่
แต่คนกี่ตัวเก่งเนาะ
ฮะ
แต่คนกี่ตัวเก่งป่ะ
ผมก็พอตัวได้อยุสำหรับตัวคนเอาไปดีครับผู้จัดการ
เอาไปครับตัวผมลงสางดู
ฮะ
ตัวผมลงสางดู
ห่วยตัวคนลงสางว่าเป็นตัวคนขึ้นจากสางได้อยู่
แม่นบ่
เออลงไปมึงได้มาเสีย
ลงไปเบิ่ง
เออลงไป งานเข้าแขนกู
อ้าว
เฮ้
ลงมาแล้วบัดนี้
เออเฮ้
ตัวขึ้นที่บัดนี้
ฮะ
ตัวขึ้นที่บัด
หัวมึงอย่าขึ้นกับยาหัวมึงแล้วมันตัวกูเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลูกพี่ลูกพี่
เฮ้
ถ้าลงมาแล้วก็เอาอุปกรณ์ลงมาซะ
ฮะ
เอาอุปกรณ์
ให้ยัง
ขุดสางต่อ
คุณตาติ
แม่น
สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ครับอยู่ตรงหน้าผมเซียงเพียวเมืองสกลนครครับบรรยากาศลมหนาวว้อยว้อยใกล้ถึงธันวาสีอิน ฝนใกล้ดินแท้แพง เพชรสวมพี่น้องเพื่อ เอฟ ซี เพื่อเพิ่นมัดกลางเต็นท์นอนทงหน้าเฮ้ามือเดี๋ยวให้พ่อลุงมาเฮ็ดให้นะครับอุปกรณ์เราก็มีหลายอย่างครับว่าจะเป็นมักจกจอบเสียม นี่มักจก นะครับผม
เอาบัก
เออนะครับจัดฟังบางบางเที่ยคนที่แรกผมลงไปก่อนแล้วผมไปอาบน้ำผมเมื่อยเพื่อนนี่นอนรับเพื่อนปองนี่เขาก็มาหอด เลยเพื่อนที่บาดเปลี่ยนกันเขาละหลุม
อืม
เออ
เฉพาะพอดีเจ้าเนาะ
แมน ยังอีกละ เอาเสือมนี่เสือม
เอากูมาก่อน
เออ
ตีนตีน
ตีนระวังซักตีนนะครับ
คู่คู่คู่
เอาบอกละเอาพี่น้องครับบรรยากาศท่องไห้ท่องหน้าบ้านเท่าผมมากับข่าวพี่พี่น้องครับ นี่สิ่งสำคัญของของแท้พี่ผู้จัดการ
หืม
บักเล่าเล็ก บักเล่าเล็ก
อืมการทำงานมันต้องมีบ้าง
ครับ กับข้าวกินทั้งสิ่งพี่น้อง นะครับผมสวัสดีครับพ่อลูกสวัสดีครับผมทางได้กองทางได้กองเลยคุณนะ เออ นี่ลาบเลียดลาบเลียดอันนี้แม่ป้า ลาบเลียดพี่น้องครับ ของแสบอีสานบ้านเท่าก็มกหนูเนาะ แมนอุ้ยผมเคยพี่น้อง สดเลียดพุ่นไอ้
รถเลย
เอ้ยของแท้ของแท้เนี่ยแสบๆเลย นะครับบรรยากาศพี่น้องครับผมนะฮะ บรรยากาศของชาวแคมป์ครับหมองนี่เฮ้าเจ็ดสวมแบบเป็นสวมมาเป็นสวมแบบใส่ตีข้านเนี่ยผู้จัดการ
ครับ
เอาเป็นสวมแบบใส่ท่อซีเมนต์ แล้วก็ตัดประตูใส่บังท่อ
อืม
เห็นแบบยังไงเลยแต่ว่าก็ถือว่าลงทุนเยอะไหมนี่ก็เยอะอยู่นะที่แรกว่านิดเดียวบ่แม่นพี่น้องครับอย่าไปขึ้นกับผม นักก็กับผมจัดปัง เป็นไงเฮีย ฮะ
เอาขึ้นนี่เนี่ย
เอายังขึ้น
เอาเรียน
มาเอาหลามา
มันแม่นอยู่บ่ว่าไอ้เพียวเฮ็ดได้ซ้ำนั่นน่ะก่อนเฮามานั่นแม่นอยู่บ่
เอาเฮ็ดก้อนหมูผมเด้
เฮ็ดหยัง
นี่แหละนี่
เดี๋ยว
เมื่อแตกเบิดนี่
ไปเบิ่งหน้าก่อน
นี่หลีนี่
โอ้ย
เอา หลามา แม่น ก็ว่าหินมันกันรักสิล่ะพี่น้อง
เที่ยวลงคือเก่าบัด
พ่อแล้วเนาะ
เป็นเรื่องบ่ใส่เสื้อในบ่หรือจังไดนี่
มันฮ้อนเอาไปโยกอะไรนั่น
มาทำมาหากิน
นะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งหน้าบ้านเราพี่น้องกับผมนะฮะ นี่แหละนะครับผมขุดไปเนี่ยเจ้านาเกิดพ่อของวัตถุโบราณ ที่จริงลุ่มน้ำตรงนี้อ่ะ ทั้งใต้เป็นห้วยพระหางพี่น้องครับเป็นเขตชายต่อชายแดนระหว่างอำเภอพังโคนไปอำเภอวานรนิวาสพื้นที่ที่นี่จะเป็นพื้นที่ที่มีหินวัตถุโบราณหลายพวกกระเบื้องแตกของแตกแต่หน่อยผมตะกี้ผมบ่รู้เรื่องเนาะเราเป็นเด็กเราไม่รู้ว่ามันมีค่าไหม โอ้ สุดยอดพี่ป๋อง
อืม
นะครับได้ประโยชน์ได้ยังครับผมทำไงก็บอกไอ้เด้อเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เสียผู้จัดการลงบ่นี่
หือ
ฮะ
มาตั้งไหนผู้จัดการ
สัญญาณบ่ค่อยดีเลยไหม
สัญญาณไม่ค่อยดี
แก้วพี่น้องแก้ว
โอ้โห
นะครับ นะครับเราจะทำขุดท่อตรงนี้สองท่อพี่ปองเมื่อไรไปถึงไปกลับมาขึ้นมาไอ้จีเปลี่ยน นะครับพี่น้องครับมาดูครับว่าจะเสร็จจะสวยงามขนาดไหนพี่น้องก็ติดตามกันได้พี่น้องเด้อกับบรรยากาศทงหน้าเซียงเพียวครับพี่น้องครับนะครับติดไฟติดหลอดไฟหญ้าหอดผลเลยนะครับยังมาแรงแจงสว่างด้วยตุ้มกานะครับผมนะฮะบรรยากาศครับผมก็นอนเต็นท์นี่แหละพี่น้อง นะครับยังมาแรงมาบ่ได้ออกไปทงไปทางบ่ได้ไปอยู่บ้านอยู่ให้หัวให้หน้าสวนเฮาจังสิมาเย็นสบายครับเสียงดังก็ได้มึงเปิดกับไปเพลงนะเมื่อทำในบ้านนะคนว่าเปิดโลดเปิดโลดเปิดหมอลำได้จะเปิดสติงเพราะเพราะอย่างไรพะนะนะครับผมนะครับ หลังจากที่เฮ้ากล สวมไก่แล้วน้องครับขออนุญาตจัดพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อที่จะนะครับเป็นหม่องนั่งเหมือแรงพี่น้องเอ้ยนะครับผมบรรยากาศเช่าแคมป์เฮ้านะฮะบรรยากาศพี่น้องครับ นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ อืมมีโต๊ะนั่งพี่น้องอยากมานั่งพักผ่อนหน้าสิเพียวกลับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาตุ่มมาโฮม นะครับมามวนน้ำกันครับเอาบรรยากาศความเป็นอีสานบ้านเฮาหมองนี่แหละนะครับเฮาบอสมัครไปแคมป์ต่างจังหวัดนะพี่เป้เนาะแคมป์หน้าเฮานี่แหละไม่พี่ปอง
ครับผม
แคมป์หน้าเฮานี่แหละมันบ่
ครับแคมหน้าห้าสบายใจกว่าครับ
เออ เออสบายใจกว่าพี่น้องครับนะฮะจัดจังสิละนะครับแล้วพี่ปองลองเสียไฟบ้างนี่ละ เสียไฟหน่อยซิเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะฮะบรรยากาศพี่น้องครับให้อาจารย์ปองเสียไฟพี่น้องเบิ้ง นะครับผม สายได้บอกละเออ เออนะฮะอ่ะ นี่ หลังจากเสียบไฟเสร็จนะครับความแจ้งกับสีมือแรงพี่น้องครับผม นะฮะกำลังจะเฮ็ด หมองนางผิงไฟให้พี่น้องได้พร้อม นะครับผม นะครับ จุดนะครับพี่น้องที่มากันได้นั่งในม้วนกัน ม้วนซึนหัวแซวกันไปนะครับแต่ภาษาเช่าแคมป์นะครับผม พี่ปอง
ครับ
โอ้คือตัดผมเลยคือมาลอยงามแต่มันก็ก็ก็ล่ะวู้สวัสดีใจเงี้ยครับผม
โอ้คนรออยู่แล้วเนาะคนรออยู่แล้ว
ฮะ แอนบอกแสนว่าหนึ่งสองอือหือหนึ่งสองอือหือนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้
<laughs> ทีมงานทีมงานขุดทอยอยากฟังเพลงพี่น้องครับผม
ใจเย็นใจเย็น
ครับผมแป๊บนึงครับผม เอาเอาเอาฟางมาทับตรงนี้ด้วยครับด้วยพี่ป๋อง แย่มัน
เอาฟางแตกเนื้อ
เป็นสีดำ เอาฟางแตกๆมาบักหลามา
เด้
มาขี่ตรงนี้ครับให้มันดึงงาม นะครับอืม
แผ่นเลยปูเป็นแผ่น
เออครับผม
นี่ละ
นะครับเพื่อนนางพี่น้องครับผมบรรยากาศชาวแคมป์นะครับพี่น้องมาสังเพียวกับมากลางเต็นท์นอนน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับมาฟังเพลงมานอนทงนอนเท้ากันนะครับอืมนะครับตอนตื่นแล้วก็จังแยกแยกกันไปอยากนอนต่อกันนอนต่อได้ครับผมนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาแรงสำหรับเมืองแสงไฟกันต่อนะครับนะครับขอบคุณพี่ใหญ่เราทงอีสานเขียวนะครับ
เอาอีกโอเคแค่นี้ละ
ขอบคุณมิตรภาพแคมป์ขอบคุณทีมงานอีสานแก๊งเตอร์ ทีมงานสหายสายแคมป์ทุกๆพื้นที่ทุกภาคส่วน นะครับผมนะฮะ
ที่ได้นั่นอยู่เลย สังกะสีมันหัวเพราะว่าสิโคตรเทพ
พี่เป้จะขุดบ่
ใช่
ขุดก็ดีนะพี่
ใช่
เพราะว่ามันจะได้เวลาเสร็จ
สังกะสีมันขี้เหร่
เออ เนาะ
ไม่เข้ามุม
เอาลองมึงครับ นะครับตรงนี้พี่เป้จะทำเป็นที่
เอ๊ะ ขุดเลย
อ่าผิงไฟนะครับพี่น้องครับ
เออไงเออเอาขี้พ่นมันออกด้วย
อืม นะครับผม
เอาสัก
มาดูกันครับสักครู่หนึ่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไม่ต้องเอาลึกนะเอาแค่
ไหนนี่คือ นะครับ
เขามันน้อย
เต่าเข้าให้พี่น้องครับผม เอาไว้เฮ็ดหมองนางผิงไฟย่ำค่ำๆลมหนาวมานะฮะบรรยากาศของชาวแคมป์นะครับ พักผ่อนกัน ตอนนี้เรามาตัดไม้อัดนะครับเพื่อที่เป็นที่รองนะฮะ ไม้ขนาดบางครับ ย่านขวดเราล่ม พี่เป้นะครับมือทีมจุลุฮลานนะครับ และนี่คือเตาชาวแคมป์นะครับพี่น้องครับเพชรไว้นะครับแต่เขาเห็นตั้งเครื่องยันล่มมันมากนะจานปอกเนาะ
แม่ครับ
ล่มมากปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์เฟื่องใส่ทานใส่ไฟจะโอ้ยสวัสดีอีกนะครับผมพี่น้องครับอือ นะครับ พี่ป่องเรานะครับ บรรยากาศพี่น้องครับเฮ็ดได้ง่ายครับแค่ขุดลึกประมาณจักสิบเส้น
ครับ
แล้วขึ้นมาแล้วก็เฟื่อนใส่คอนใส่พี่เป้มาเอาฐานมาลองวางดูสิเป็นยังไง นะครับ แสงไฟย่ำครับพี่น้องครับหน้าครับคุณพี่น้อง นะครับตอนนี้ครับ นะครับ ครับผมเอาฟืนคานเกาเฮ้าอยู่ไส้ นะครับ บรรยากาศพี่น้อง นะครับผมนะครับใครที่เดินทางมาขออนุญาตนะครับผมนะครับเอาเนี่ยตรวจโควิดมาแล้วพี่น้องครับตรวจ เอ ที เค นะครับเหมือนกับพี่เป้ อันนี้ของพี่เป้นะตรวจเสร็จแล้วนะครับผ่านนะครับ นะครับผม นะฮะ บรรยากาศของชาวแคมป์ย่างค่ำๆ ครับผม ตรงหน้าเส้นเผือกพี่น้องครับ มาเลยนะฮะตอนเรากันครับผมพี่น้องอยากกางเต็นท์มุมใดก็ได้ นะครับแต่ละมุมได้หมดเลยนะครับ สบายเลยครับผม และนี่คือบรรยากาศย่ามคำพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับพี่ป๋องกำลังดังไฟครับ นะครับแคมป์ของชาวแคมป์เรานะฮะ
นะครับอากาศมันหนาวเขาต้องการความอบอุ่น
บรรยากาศครับพี่น้องครับผมมาพี่น้องครับผม
ดังไฟไว้เลย
นะฮะ นะครับตอนนี้กำลังต้อนรับทีมงาน เอ เค Concert นะครับเดินทางมาถึงแล้วพี่น้องครับ เอ เค Air เอ เค Concert ต้องการติดตั้งแอร์บ้านเฮาแอร์อาคารสำนักงานแอร์โรงเรียนแอร์เฮียนแอร์ซันแอร์เถียงหน้าติดต่อได้ที่ เอ เค Concert เอ เค Air อำเภอพะกูดเท่านั้นเท่านั้นนะพี่น้องเด้อฮะ
ไอ้ครับ ไอ้ครับที่แอร์เต้นเนี่ยนะ
แอร์เต้นกระติดได้ครับผมแต่ว่าค่าไฟเสียวนะครับเด้อ นะครับที่น้องต้องการคอนเสิร์ตครับวิการมีงานออกพรรษาลาพระเจ้าจะได้มาลองมาล่ำนะครับเวทีชุดใหญ่ไฟกระพริบเครื่องปั่นไฟพร้อมติดต่อที่ เอ เค Concert เอ เค Concert อำเภอพังโคนหรือว่าติดต่อผ่านผมเซียงเพียวเมืองสกลนครได้นะครับดนตรีสดมาลองมาล่ำได้ทุกสไตล์ทุกแบบทุกแนวหากสนใจติดต่อผ่านได้ที่ เอ เค Concert ครับผมนะครับบรรยากาศของชาวแคมป์นะครับ อือหือพี่น้องครับทงหน้าเฮา สุดยอดหลายนะครับผมสุขใดเล่าจะเท่าเถียงนาเรานางพิงไฟแก้มเหล่าขาวเนาะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับผม
มีความสุขหลายพี่น้องครับบ่ต้องไปกิน
จีหนังเข้มไปอีกกันหนึ่ง
บ่ต้องไปกินลิเจนซี่ราคาทั้งสูงก็เพิ่นบ่ต้องไปกินเหล้าราคาแพงๆ
ครับ
เหล้ายัง สแต็กเข้าไปมันก็เมาตายแม่นคือเก่าล่ะ
สู่เราเขา
อืมเหล้าขาวกินไปก็เมาเก่าสิกินเหล้ายังก็ตามสั่ง
ครับ
แต่สันดานคนกินแล้วนิสัยเปลี่ยนนิสัยบ่ดี
ครับ
มันก็มีค่าสำเก่าพี่น้องครับผม
แม่ครับ
นะครับที่แซ่บที่นัวผมที่จริงผมเป็นคนที่ไม่ชอบติดใจในรสชาติของเรานะพี่ป๋องแต่ผมติดใจบรรยากาศในวงเหล่ามากกว่านั่งคุยกันเว้าจากันนะครับดีกีตาร์ฟังโฟกซ่องไปนี่คือความแสบของเราของชาวแคมป์เรานะจ๊ะครับผมครับ
ครับ
เสียงแก้วแก้วดอกบัวยานออกมา
บรรยากาศย่ำคำคำพี่น้องครับ
ผ่านถึงหู
เปิดหมอลำฟังหมอลำเรื่องต่อก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ
แฟนเคยดูตั้งหลายที ว่า
บรรยากาศชาวแคมป์เฮา
ดีแต่คำ
พี่น้องมีโอกาสเดี๋ยวมาแคมปิ้งหน้าเซียงเพียวกะมาได้พี่น้องเด้อ
นกยุงทองยังแสนปลื้มบ่เคยลืมคำเว้า
นะครับมามวนน้ำกันครับ
หลายผลงานแต่ท่านตั้งที่เคยชอบทำนองเสียง
ฟังหมอลำน้ำเด็กพี่น้อง
เอียงหูมาแต่เพียงนี้คิดว่าเป็นพระคุณน้อย สุริยนต์ผู้เขียนเรื่องบทกลสีสอนนา
บรรยากาศเช่าแคมป์ครับ อาจารย์ปองนอนละพี่น้องผมนอนบ่หลับ
ให้สมสื่อว่าหมอลำว่าแม่ลำผู้นำจางบ่แน่ใจ
ผมก็เลยนั่งฟังหมอลำ ห้างห้าง มีโอกาสมาแคมป์ตรงหน้าผมเซียงเพียวเมืองสกลนครนะพี่น้องเด้อ
ฝากไว้แน่ นกยุงทองฝากท่านไว้นิทานไว้ละวดี
คลิปนี้อาลาพาจากพี่น้องครับพอกันมาคลิปหน้าอยู่ดีสบายขอบคุณหลายๆสบายพี่น้องครับสวัสดีครับ
ลูกเศรษฐีก็คือฉันพ่อแม่กันเป็นไป